พื้นที่มีความลาดชันสูง ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ เจ็ดร้อย เมตรขึ้นไป แล้วก็เป็นหุบเขา สลับซับซ้อนนะครับ การขึ้นไปดับเนี่ย ใช้เวลาเดินทาง ถ้าเดินทางโดยเท้าเนี่ยเดินทางไปก็ประมาณเกินครึ่งวันไปแล้ว เพราะฉะนั้นการส่งกำลังเนี่ย ทำได้ยาก
ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือสถานการณ์ไฟป่าบริเวณเขาชะพู จังหวัดนครนายก ลุกลามไปยังเขาแหลมซึ่งอยู่ติดกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างความเสียหายใหญ่ กินพื้นที่กว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้า ไร่ โดยทางภาครัฐได้ใช้เวลา ห้า วัน ในการจัดการสถานการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่นี้
จากที่ได้รับรายงานนะครับ คือเกิดเหตุ ฟ้าผ่าลุกไหม้ติดที่เขาชะพูในวันรุ่งขึ้นก็มีการควบคุมไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งต่อมามีการลุกติดไฟลุกติดแล้วก็ลาม ลามใหญ่เข้าไปในในส่วนของของเขาแหลม
เราได้รับการประสานงานและแจ้งนะครับจาก หน่วยงานและประชาชนนะครับในพื้นที่ว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นก็ได้จัดกำลังนะครับกำลังหลักของเราก็คือศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งเขารับผิดชอบพื้นที่จังหวัดนครนายกด้วยซึ่งในในจังหวัดนครนายกเนี่ยจะมีหน่วยงานกอรมนนะครับจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นหน่วยงานนะครับในการประสานงานกับ ราชการนะครับแล้วก็อปทนะครับได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ หน่วยงานต่างๆรวมถึงภาคเอกชนด้วยนะครับในการที่จะเข้าไปนะครับช่วยกันดับไฟป่าในครั้งนั้น
ภาครัฐระดมสรรพกำลังหลายหน่วยงาน ใช้เฮลิคอปเตอร์ ห้า ลำ บินขนน้ำ ห้าร้อยสิบหก เที่ยว สกัดความเสียหาย และมีการปฏิบัติการทางภาคพื้น โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร รวมถึงรถดับเพลิง รถดับไฟป่า รถบรรทุกน้ำ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ร่วมปฏิบัติการเดินเท้า ดับไฟ ทำแนวกันไฟ สาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ในเบื้องต้นมีรายงานว่าเกิดจากฟ้าผ่า แต่ส่งผลเป็นวงกว้าง เนื่องจากป่าโซนนี้เป็นป่าไผ่ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการลุกลาม
เราก็จะมีการประสาน รถดับเพลิงนะครับเข้ามาในพื้นที่ตามเส้นทางที่ใกล้หมู่บ้าน ส่วนถ้าเป็นวงกว้างแล้วอยู่ในพื้นที่ที่แคบแต่มันจะไหม้แล้วเกิดความเสียหายเนี่ยก็จะมีผู้บัญชาเนี่ยประสานเพิ่มเติมในเรื่องของฮอในเรื่องของ การ ดำเนินการในตรงนี้ เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อที่จะเข้ามาดับไฟในในในบริเวณที่เป็นที่สูง
ในเหตุการณ์ครั้งนั้นตัวตัวกอรมนเนี่ยจะเป็นผู้ประสานงานนะครับ ทั้งในส่วนของ หน่วยงานรัฐ แล้วก็ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงราษฎรนะครับที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดก็คือในการ รวมเครื่องบินในการ ไปทิ้งน้ำนะครับเป็นการประสานงานระหว่างหลายๆกรมนะครับมีของทหารมีของปภนะครับมีของกรมอุทยานเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ถึงแม้ขณะนี้ไฟจะดับลงแล้ว แต่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังคงเตรียมอุปกรณ์และจัดเวรยามเฝ้าระวังพื้นที่จุดเสี่ยง เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของประชาชน โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในจังหวัดได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และบูรณาการร่วมกับส่วนที่เกี่ยวข้อง เตรียมพร้อมให้สามารถเข้าเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที รวมถึงแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ทราบล่วงหน้า และประชาสัมพันธ์ให้ปฏิบัติตามประกาศแจ้งเตือนภัยอย่างเคร่งครัด
โดยปกติก็ทำงานด้านลาดตระเวนปกติอยู่แล้วครับ ดูการฟื้นฟูของป่า แล้วก็รายงานประจำเดือนขึ้นไปทางบนอุทยานครับ ว่ามีการฟื้นฟูป่าฟื้นฟูมีมีพืชอาหารสัตว์ตัวไหนที่เกิดขึ้นใหม่
ความเสียหายมันเรียกว่าเสียหายในวงกว้างขออนุญาตใช้คำว่าวงกว้างนะครับแล้วก็การฟื้นฟูเนี่ยจะมีหน่วยงานทางภาครัฐเอกชนเนี่ยนะครับได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันว่าจะมีการปลูกป่านะครับทดแทนในพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้
การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ คือหน้าที่สำคัญในด้านความมั่นคง หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน ต้องการแจ้งเหตุหรือขอความช่วยเหลือ สามารถแจ้งที่ศูนย์รับแจ้งเหตุความมั่นคง หนึ่งสามเจ็ดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช